เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งผอยจางเลยเฮ็ดจังชี่มีเฮ็ดจังชี่ เฮ็ดจังชี่ เฮ็ดจังชี่นี่นี่เฮ็ดจังซี่ ไปใช้ครับ อือล่ารถลานี่ อืออยากกับมึงเล่นเลยนี่นี่ อือพี่ดาวนี่ มาที่ไหนก็เล่นแต่ของลาเลย ลาไม่เคยเล่นจักเทื่อ สวัสดีครับสวัสดี ทุกทุกท่านครับสวัสดี อืม อืมดูตา <laughs> รอรถพร้อมด้วยเนี่ย ลาให้ลายเล่นก่อน
ให้น้องเล่นน้ำ
ให้อ้ายเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น ไปดูดู โอ้ยโอ้ครับครับโอ้ดอกโอ้พี่ดาว พี่ดาวเฮ็ดลาบอ้วนครับ
โอ้ทำประสาทเลยให้น้องเล่นน้ำ
พี่ดาวเล่น ตาครับฟ้องตายแล้วตาครับ รอรถลาเนี่ยมาให้ลาเล่นเลย เฮ้ยดูดู ไปแล้วไปแล้ว มึงมึงมึง
มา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 
ตาครับ ของผมนั่นของผม แม่ครับ พี่ดาวของผมไม่เล่นเลยนะไม่ให้ผมเล่นเลย เฉียดเด้อเฮ้ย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 
มามาพี่เล่นน้ำอยู่
เฮ้ย ให้อ้ายเล่นกัน
มามาพี่เล่นน้ำอยู่
คุณเอาแบบบ้านอีกต่างหากเอ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
พี่เล่นน้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลูกมาเล่นมาเล่นมา มองแม่มองแม่ด้วย
ตีกัน
มองแม่ด้วย ฟ้องแม่ด้วยฟ้องแม่ด้วย
เออ มันเป็นคนกันกว่าเล่นกันไปมาตีกันเนาะ มาหนึ่งมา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 
พี่ดาวเฮ็ดลาแห้งเพิด ไปเลยลอยตาลังจางเลยวะ
แม่ประกาศออกมาหาพี่ดาว
มาลูกมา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 นี่มานี่ ให้ดักฮิฮิ ฮิ
มามาก็เจ๊งแล้วแล้วพี่ดาว
ฮิ ดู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 เขีย ลาอะไรรถลามาเลย ดูหงอยก็หงอยเลยหงอยเลย ไม่มีไม่มีของเล่นเนี่ย
ยังไปยังนั่น นี่ก็ได้
ไม่มีของเล่นเลยอ่ะ
แม่น้องเล่นน้ำเห็นไหมต้นน้อง
ดูดูดู ลารถกันลารถพร้อม
มาพ่อมาให้แล้วมามา
มาเร็วดิมาเร็ว
มาพ่อมาให้แล้วนี่ นี่นี่พ่อเอายางรถมาให้แล้วนี่
<laughs> นี่ก็หัวกัน เฮ้ยมาได้ ท่านชอบเล่นเลย ให้เล่นก่อนอ่าหวงอีก
มาเร็วเร็วเร็วนี่มา
<laughs> อือ
เออก็เลยต้องบอกกัน เอาไว้กันตัวน้อยย่านเดี๋ยวไปฟ้องแม่ โอ้มันคือคนขัด
ดู ดู
เออ
เออโอ้ยเนาะ
มาลูกมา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 พี่ดาวปตีดาวเดี๋ยวพอตีให้
ห่วงห่วง มานี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ไปลูกไปไปเล่นกับไอ้ไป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 
มาแย่ดักเลยเออเออเออแย่ดักเลย
แม่คุณแม่เตะ
เออ
แตะหลังก็ไปเล่นกับพี่ไป
เออมีการมีการแกล้งมีสะกิดสะกิดด้วยเมื่อกี้สะกิดว่าไปเล่นกับพี่ไป
มันก็ลบเอาเออ เออ
จะประมาณนี้นะครับ
เอ้ย อันนั้นก็มองตาหลังตาหลัง
เออเออกล้าเข้ามาแล้วกล้าเข้ามาแล้ว
ขาหลังเนี่ย ให้อ้ายเล่นกันพูดอะไรมาขังตอนนั้นให้อ้ายเล่นข้าวเดียวนึงดัก ดูดูดูแหละเมียมันคักก็เจ้านี่ละอื้อ อื้อไม่อยากแล้ว
อ่ะบิ๊ก โอ้ยนักเลง
อันนี้ก็ห่วงครับห่วงห่วง ของพร้อมแน่นอน ของพร้อม
ไอ้น้องเล่นน้ำในลูก สงสารมิ่งลูกมามามา
โอ้ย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 ขาด้วยขาด้วยนี่วิ่งหนีนะวิ่งหนีนะหนีนะวิ่งหนีหนี
ว่าจีบ
มันก็ไม่หนีโอ้ยโอ้ยไปเลย เฮ้ยเกลียดเกลียดเกลียด เกลียดเกลียด
โอ้จีบตรงเลย
โอ
ดาว
้ยเกลียด
ลูกจะไหลไปถึงไหนลูก
หงอยเลย พี่ดาวน้องหงอยเลยแม่นั่น
โอ้ยดอ
ผมเล่นข้าวเดียวนึงดักผมก็กลับบ้านแล้ว
เออมองมองมองมิ่งครับ เออไอ้เจี๊ยบไปแล้ว
ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษ จะไปขอโทษน้องนะไอ้ขอโทษ
โอ้มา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 เลย
ไอ้เล่นน้ำเนี่ยเด้อ
ไปไป
ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษ
มามามิ่งมามานี่พอเอายางรถให้มามา เดี๋ยวพอตีพี่ดาวให้มาพี่
<laughs>
พี่พี่พี่ พาน้องออกไปยังล่ะ
แข้งตัว
พาน้องวิ่งไปถึงประเด็น
ดูดูดูวิ่งดูวิ่งครับวิ่ง
เอามา มา เฮ้ นี่นี่อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปครับนี่ครับอยู่นะ มามา
<laughs>
เฮ้ นี่มา
ดู
เฮ้นอนลง
วิ่งดูวิ่งดูวิ่ง
เฮ้มานอนลงเฮ้นอนลง เฮ้
เออเออเออดูดู นั่นก็หันหลังใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ โอ้
ระวังใจงาติขาน้องครับ
โอ้ยลุกขึ้นมาเนาะอ้วนเนาะ อ้วนใหญ่เอ้ย อ้วนใหญ่นั่นน่ะมันไม่ดักดักดัก อะไรกันจะทับเขาอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ ขังทอมนะ พี่ดาวมาแบ่งลาเล่นเลยของลาก็มาแบ่งลาเล่นเลย เล่นแต่พูดเดียวเลย
เหยียบเหยียบเหยียบ
อืม ไปกว่าไปหาแม่ดีกว่า
บอกแม่ดาว
แม่ครับ
บอกแม่พี่ดาวไปเลยน้ำ
ไม่ให้เล่นเลยของลาพี่ดาวก็ไม่ให้เล่น
เรื่องการไปบอกแม่อีกเอ้า
เออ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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเข้าไปไหมเข้าไปไหม พี่เขาเล่นก่อนเนี่ยพี่เขาก็กลับแล้ว แล้วก็วิ่งมาหาพี่เขาล่ะ ดูดูโอ้ยตดตอนนี้เขาทั้งตดทั้งอะไร โอ้ยอย่ากินยักษ์เด้อดาวเอ้ย เฮ้ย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  โอ้
มาลูกมามาลูกมามามาเดี๋ยวพ่อตีพี่ดาวให้มาลูกมา
ไปแล้วครับ
พี่ดาวขี้ดื้อไม่คนเล่นน้ำมาพี่มาพี่มา
ดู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 ดินซึมเลยฮะของเล่นพร้อม ของพร้อมแบบไม่ได้เล่นจักเถอะ พี่ดาวเนี่ยแต่ลาเลยเลย ทีพี่เขามาตัวเองก็ไม่เล่นเนาะ
มาละมาลูกมามามาคนเก่งมา
เวลาพี่เขามาตัวเองก็ไม่เล่น
มาเม่งมาลูกมามาเยอะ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 มา มามามา มาเยอะเยอะเยอะมาลูกมามามา
เฮ้ย เฮ้ยเชอไอ้ยะไอ้ยะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะเป็นใส่พ่ออ้วนจะเป็นใส่พ่ออ้วนนั่นจะทราบว่านั่น
ไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ย นักเลงถามว่าเฮ้ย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 เครียดเครียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครียดเครียด
ยางล้อรถไปใส่เป็นหมวก
โอ้ย เครียดเมื่อกี้พ่อดุเมื่อกี้นะพ่อดุ พ่อดุก็เลยแบบทำเอ่ออาการอย่างเงี้ย
มาวิ่งมาลงมา
มิ่งดูมิ่งดูมิ่งดูมิ่ง
มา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 เดี๋ยวพอตีพี่ดาวให้
อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงมึงเผยจางเลยเฮ็ดจังชี่มิ่งเฮ็ดจังชี่ เฮ็ดจังชี่
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ็ดจังชี่นี่นี่เฮ็ดจังชี่
เฮ้เฮ้อย่าล่ำไปน้องเฮ้
เฮ้ยทำไทย
อย่าไปล่ำไปน้อง
เออเนาะเจ้านี่เนาะ เชือกลานั่นน่ะเอามาเลยนะเชือกลานั่นน่ะ
มันจะถึงน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น
ไปไปเงี้ยน้องไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปหลงเด้อเลย ดึกดึกหลงกันเลยมา
เรียนดาวเนาะ เล่นแห้งน้องกระย่านตัวเนาะไปไปเงี้ยน้องไป
ไปละไปละ ไปกันเด้อไอไปกัน
ไปไปไป
ไอไปกันเด้อ ให้ไปส่งพี่เขาหน่อยเร็ว
ไป
มิ่ง
มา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 
ไปลูกไปไปส่งไอก็ได้ลูกไปไปไป
มาน้องมากล้าเล่นไปละมือพ่อไปเล่นไปนะ
ไปส่งไอนะไปไปส่งไอนะ ส่งออกด้วยหน่อยไหม
น้องย่าน
ไปส่งไอเร็ว ไปแล้วนะครับ
ไปบ้านแล้วพาน้องกลับบ้านนะครับผม
อืมอืมอืม ไปใช้ครับ อืมล่ารถลานี่ อืมอยากกับมึงเล่นเลยนี่นี่ อืมพี่ดาวนี่ มาที่ไหนกันเล่นในของลาเลย ลาไม่เคยเล่นจักเทื่อ ตัวเองไม่เล่นเนาะมาทีเขาไปดูดู พ่อครับ ตาฟ้องตาอะไรอีกอะไรไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปไหนครับ ไปลูกไปไปหาคุณตาไป ไปไปไปพี่เย็นอันนี้ผมหน่อยพี่เย็น อืม อื้อหือ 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 มาเล่นแต่ของลาเลย เวลาลาเล่นไปบ้านพี่ดาวพี่ดาวไม่เคยให้ลาเล่นของพี่ดาวเลย น่าแต่ของลาเล่นพี่ดาวนั่น อืม ไม่ได้เดินออกกำลังกายมาสองวันแล้วนะครับวันนี้คุณตาก็จะพาเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้ นะฮะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างครับพลายมิ่งมงคล Channel นะครับ Family หางดีนะครับเปาตามติดชีวิตช้างสามช่องนะครับ ขอบพระคุณครับหนึ่งสำหรับหนึ่งไลค์หนึ่งการแชร์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ